สวัสดีค่ะ วันนี้มา พบมา เจอกันช่องแม่พอบ้านสวนนะคะ วันนี้แม่พอจะมาจำหน่ายมาขาย มะยงชิดนะคะ รุ่นไข่ไก่ค่ะรุ่นไข่ไก่ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่มากค่ะลูก ปลอดสาร ปลอดสารเพราะว่าเราไม่ได้เน้นสารเราเน้นน้ำ ให้น้ำตามธรรมชาติ หวานกรอบนะคะถ้าไม่สอยลงเนี่ย พวกนกพวกกระแตก็คงจะกินหมดเนี่ย นกเนี่ยนกเจาะ นกจิกกิน มันมีรากไม้อันเนี้ย นกจิก นกแล้วก็กระแตมากัด ถ้าไม่สอยหมดแน่ๆทั้งต้น ก็เลยต้องทำการสอยลงมามีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะเนี่ย แต่ลูกใหญ่ๆกระแตกระรอก กัด นก พอนกจิกก็ร่วงเป็นพวงเป็นพวง อันนี้ก็ประมาณ อยู่นี่ก็ประมาณสัก15 กิโล15 กิโลนะคะวันนี้ สอย เราจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ80 บาท 80 บาท โลนึงมันก็จะตกอยู่ที่15 ลูกถึง13 ลูก เพราะว่าลูกใหญ่ถ้าลูกเล็กเราก็จะคัด ลงมาอีก คัดลงมาอีกไซส์หนึ่ง ถ้าไซส์ใหญ่มันก็จะได้อยู่15 ลูกต่อกิโล13 ลูกต่อกิโล ถ้าลูกเล็กก็ประมาณ10 ลูกจะได้อยู่กิโลหนึ่ง10 ลูก11 ลูก ถ้ามันก็ย้วนๆแถมไปบ้าง ถ้าลูกแตกเราก็จะแจกเพื่อนบ้านกิน นะคะ <coughs> ยังมีชุดสองอีกนะคะเนี่ยยังมีชุดสองอีก จำหน่าย ลูกค้าก็ชิมได้นะคะ ชิมได้ไม่พอบ้านสวนค่ะ ของสวนสดๆ คลิปนี้แม่พอก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่มาสั่งที่มาอุดหนุนแม่พอนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ